หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 32 โดยกองร้อยทหารพรานที่ 3203 จัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทานเราทำความดีด้วยหัวใจ ร่วมกับกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 31 และศูนย์อำนวยการโครงการพัฒนาตามพระราชดำริ ภูขัด ภูเมี่ยง ภูสอยดาวดำเนินการติดตั้งและประกอบโรงเรือนเพาะเห็ดอัจฉริยะเฉลิมพระเกียรติที่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านนุชเทียน หมู่ที่ 7 ตำบลเบาะภาค อำเภอชาติตระการ จังหวัดพิษณุโลกค่ะ พร้อมกับมีการส่งมอบก้อนเห็ดสำหรับเพาะปลูกจำนวน 2,000 ก้อน ที่ได้รับการสนับสนุนจากองค์กรการกุศล เพื่อให้ทางโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านนุชเทียนได้มีวัตถุดิบไว้ประกอบอาหารกลางวันสำหรับนักเรียนนะคะ อีกทั้งโรงเรือนเพาะเห็ดอัจฉริยะเฉลิมพระเกียรติยังใช้เป็นแหล่งเรียนรู้ด้านอาชีพทางการเกษตร เสริมสร้างความมั่นคงทางอาหารในพื้นที่ห่างไกล ตลอดจนยังเป็นการสะท้อนบทบาทของกองทัพบกในการช่วยเหลือประชาชนไม่ว่าพื้นที่นั้นจะอยู่แห่งหนใด เพราะว่าทหารเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาสค่ะ